สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวกันนะคะว่าไอกิจกรรมการวิ่งของเราเนี่ยสามารถจบได้ด้วยรองเท้าหนึ่งคู่จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าเราอะเริ่มวิ่งมาแบบประมาณน่าจะเกือบปีหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มจากการที่วิ่งจอกแจ๊กจอกแจ๊กให้ร่างกายแข็งแรงเฉยๆนะคะ แบบ training ทั่วไปเนาะ แล้วก็หลังๆเริ่มลงรายการวิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการวิ่งแบบธรรมดานะคะ กับการที่เรามีเหมือนเป้าหมายในการวิ่งนะคะทำให้เราเนี่ย มีการใช้จ่ายนะคะ กับอุปกรณ์ในการวิ่งแตกต่างกันไหมนะคะ แล้วคำถามที่ทุกคนชอบถามกันนะคะว่า วิ่งเนี่ยมันจบได้รองเท้าคู่เดียวจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกุของเรากันนะคะ เป็นคู่แรกของเราเลยที่เราเริ่มวิ่งแบบจริงจังเมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็นตัว Clifton 9 นะคะของ Hoka ก็คือ โจทย์คือวิ่งระยะตอนนั้นที่ซื้อพนักงานแนะนำนะคะ ก็คือ วิ่งแบบประมาณ 10 โลนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำความเร็วอะไรมาก แล้วก็อยากได้ support ที่ดี นิดนึงนะคะ ก็เลย เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็วิ่งไปสัก น่าจะเกือบปีอะค่ะ สภาพรองเท้าก็จะประมาณนี้เกือบปี เอาเคยลงสนามไปแล้วด้วยนะคะ ก็ใช้ได้อยู่คู่นี้ training ปกติได้นะคะ ระยะจริงๆก็10จริงๆเคยวิ่งถึง long run เลยนะคะ ประมาณ 15 โล แต่คู่นี้ ซึ่งถามว่าแตกต่างจากเดิมไหม ไม่ ตอนที่ตัดสินใจซื้อคู่นี้คือด้วย อยากมีลุคแบบ all black นะคะ สวยๆ เท่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้มาเป็น Clifton 9 เหมือนกัน รุ่นเดียวกันเลย แต่แค่คนละสีนะคะ เป็น all black อันนี้ก็ใส่ซ้อมใส่แข่งได้แบบปกติ support ค่อนข้างหนานะคะ ก็คือตั้งแต่ใส่รองเท้า ก็คือเลือกรองเท้าแบบเนี้ยที่ support ดีๆ ตั้งแต่เริ่มแรกอะพอเวลาเราซ้อมหรืออะไรเงี้ย เข่าเราจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องสำคัญเลยก็คือพวกท่าวิ่งต่างๆเนาะ ก็จะเป็น Clifton 9 เหมือนกัน Hoka เหมือนเดิมคู่ที่2นะคะ เบอร์2แล้วนะ พอเราเริ่มลงแข่งนะคะ เราก็จะเหมือนกับว่ามี เป้าหมายแล้วก็ passion เพิ่มเนาะ พวกแบบความเร็วต่างๆอะไรเงี้ยที่เราอยากทำได้เพิ่มอะไรเงี้ย ทีนี้แล้วก็หาข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยว่ารองเท้ามันเกี่ยวอะไรไหมนะคะ เราจะไม่โทษเราก่อนเลยนะคะ ก็จะไปดูในเรื่องของรองเท้า ทีนี้เขาก็เลยแนะนำมาว่า Mach 6อะค่ะ ของ Hoka เนี่ยก็คือเป็นรองเท้าที่เหมาะกับใส่พวกซ้อม tempo นะคะ หรือว่าระยะแบบพวก half เนาะ อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้แล้วราคาค่อนข้างย่อมเยา น้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเนี่ยเหมือนจะถ้าดูเหมือนจะเบากว่าตัว Clifton 9 นะคะ แล้วก็ เหมือนทรงอ่ะมันค่อนข้างกระชับกระเท้ากว่าอะไรเงี้ย เลยเหมือน ไปดูเพจ คือด้วยความที่เพิ่งได้ไอ Clifton 9 9 เอ้ยไอ Clifton 9 สีดำมาเนาะ มันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยเราเพิ่งซื้อรองเท้าไปอะไรเงี้ย มันความรู้สึกผิดมันก็มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ไอสีดำก็ได้แบบลดราคามานะ แต่ก็แบบเฮ้ยถ้าซื้อมือหนึ่งเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ อะไรยังไงอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนหาเพจมือสองนะคะ เดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้ดูว่าเราซื้อจากเพจไหนเนาะ ก็จะเป็นตัวเนี้ยได้มาแล้วคือ มันเหมือนเราดูแบบนานมากกว่ามันจะหลุดมา หมายถึงว่ากว่ารุ่นเนี้ยจะหลุดออกมาที่เป็นของผู้หญิงอะค่ะ นี่ มาสิก็ไปใส่ที่ฮาฟมาราธอนจันทบุรีนะคะ เป็นฮาฟแรกของเราเลยนะคะ ซึ่งได้ top 100มานะคะ ไม่รู้เกี่ยวกับรองเท้าไหม <laughs> เสียดายตรงที่ว่าเราอะเลือก ตอนนั้นยังไม่ได้มีความรู้เรื่องการเลือกรองเท้ามากเท่าไหร่ เราเลือกไซส์พอดีกับเท้าเกินไป แล้วพอมันจบระยะที่แบบ ฮาฟอย่างเงี้ยค่ะ มันเท้ามันร้อนแล้วมันขยายอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบกัดช่วงขอบด้านข้างบ้างตอนที่วิ่งจบแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะ ซื้อเป็น Mach 6 เหมือนเดิม แต่ว่าไซส์อาจจะบวกอีก 0.5 นะคะ ที่พอหลังจากจบฮาฟแล้วนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเหมือนคนไซโคมากว่าแบบเฮ้ย หรือว่าที่เรายังแบบไม่ 100% อย่างนี้มันขึ้นอยู่กับรองเท้าที่มีคาร์บอนด้วยหรือเปล่านะคะ ทำให้เราเนี่ยหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปสอยตัวนี้มา ก็คือเป็น Rocket 2 นะคะ ซึ่ง สีปีดปาดมากอันนี้นะคะ แล้วพอได้ลองคือรองเท้าพวกเทียแบบเนี้ยมันจะค่อนข้าง เบามากก็คือพลาสไอวัสดุตรงขอบตรงเนี้ยค่ะ จะไม่ใช่เป็นผ้าหนาๆอะไรเลย มันจะคล้ายๆกึ่งเหมือนพลาสติกอย่างเงี้ย เบาทำให้เบาแล้วก็เด้งตัวดี ถ้าดูจากเดี๋ยวจะเอากราฟ ความกว้างของช่วงขาค่ะ มาเทียบให้ดูว่าจริงๆอ่ะรอบขาเราเท่ากันเลย แบบพอๆกันอะไรเงี้ย แต่ว่าการความกว้างที่มันสามารถไปได้ค่ะ มันบวกเพิ่มไปอีกจริงๆ แต่ถามว่ามันจำเป็นหรือว่ามันแบบมีผลกับการทำความเร็วอะไรขนาดนั้นไหมอะถ้าเทียบกับตอนที่เราเพิ่งจบฮาฟของระยองมาไม่นานนี้นะคะ เทียบกับฮาฟของจันทบุรีอะ มันไม่ได้ขึ้นกับรองเท้าขนาดนั้น ซึ่งเรารู้สึกว่ามันขึ้นกับความพร้อมของร่างกาย การหายใจกล้ามเนื้อที่เรา train มาทั้ง core body เองขาเองหรือการยืดอะไรต่างๆมากกว่านะคะ ซึ่งถามว่าโดยจบๆแล้วนะคะ แม้ว่าเราจะมีหลายคู่ก็ตาม แต่จริงๆอ่ะมันสามารถมีคู่หูของเราอ่ะหนึ่งคู่ ได้จริงๆนะคะ แต่แค่เราอ่ะไม่ใช่คนนั้นณตอนนี้นะคะ แต่พอเราลองมาหลายๆรุ่นอ่ะ เราจะรู้แล้วว่า โอเคเท้าเราอ่ะเหมาะกับ แบบ ชอบแบบประมาณไหนนะคะแล้วก็ เหมาะกับการใส่แบบ เด้งไหมหรือบางคนรองเท้าโซนที่เป็นแบบพวกคาร์บอนอะไรเงี้ยอาจจะเด้งไปหรือว่าทรงของรองเท้ามันอาจจะแบบ เหมือนดีดตัวมากเกินไปทำให้ balance อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยดีอันเนี้ยก็แล้วแต่คนด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้านะคะเราจะมาสอนผูกเชือกรองเท้ากันอันเนี้ยเราได้มาจากการเรียนกับโค้ชบุญนาคเหมือนกันนะคะที่จะผูกให้เชือกรองเท้าเนี่ยกระชับกับเท้าเราล็อกข้อเท้านะคะทำไมเราต้องจำเป็นในการล็อกที่ข้อเท้าไว้นะคะแล้วผูกยังไงให้แบบวิ่งเราไม่ต้อง รำคาญในการแบบต้องมาผูกเชือกรองเท้าเลยเชือกรองเท้าไม่มีทางหลุดจนกว่าเราจะดึงออกนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ